เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทะเลทั้งทีพานิวมากินอะไรเนี่ย
แหมคือถ้ามาทะเลใช่ป่ะทุกคนก็ต้องคิดว่าเฮ้ยกินอาหารทะเลใช่ป่ะมันธรรมดาเกินไปแล้ว
อืม
เพราะตอนที่เรานั่งรถผ่านใช่ป่ะยศเห็นอยู่ป้ายอยู่เขาเขียนชื่อร้านชื่อครัวกรณิกาเขาบอกว่าร้านนี้ทุกเมนูมีแต่ไก่หมดเลย
โอ้
เพราะฉะนั้น
ไก่
ข้างหน้าเราทุกอย่างทำมาจากไก่หมดเลย
กลืนน้ำลายทันที
อย่างแรกนี่เลยไก่ทอดใช่ป่ะ
อ่าอันนี้
อันนี้ปีไก่ยัดไส้
ปีกไก่ยัดไส้
นี่แกงเขียวหวานไก่อันนี้ขนมจีนน้ำยาไก่
อันนี้ลาบไก่แสดงว่าเมนูทุกอย่างในร้านนี้ก็มีแต่ไก่ไก่ไก่คือความแปลกอยากจะรู้ว่าแปลกไงแปลกที่รสชาติหรือเปล่า
ลาบไก่ แน่นอน อ่ะอย่างแรกต้องลองชิมก่อนเลยเอาอันชิมนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆ
ไก่ทอด
เต็มปากเต็มคำคือมันแห้งมากแล้วก็กรอบด้วย
อืม
และมันไม่มีความมันเลยอ่ะ คือบางคนอาจจะกลัวว่ากินไก่ทอดแล้วมันจะแบบมันจะมันๆหรือเปล่า
บางคนอาจจะไม่ชอบว่าเป็นหนังไก่อย่างนี้
ใช่พูดถึงนี่หนังเขาทอดได้กรอบมากเลยนะเมื่อกี้เราจิ้มน้ำจิ้มไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เราลองชิมแบบ ไม่จิ้มน้ำจิ้มดู สามารถที่จะ กินเปล่าๆได้โดยที่ไม่ต้องกินข้าว
ใช่
รสชาติมันก็จะกลมกล่อมอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้อง บางที่อาจจะเค็มเน้นเค็มหน่อยเพื่อให้กินกับข้าวแล้วจะได้กลมกล่อมแต่ที่นี่ ไม่ต้องกลัวเลยสำหรับคนที่กลัวอ้วนลดแป้งอะไรเงี้ยกินได้กินได้แน่นอน
ที่เห็นได้ชัดเลยที่ต่างจากร้านอื่นนะคือว่า หนังไก่ที่นี่นอกจากแห้งแล้วคือไม่เค็มบางที่นี่คือหนังไก่จะเค็มมาก
อาจจะเน้นเค็มใช่
อ่าแล้วเนื้อนี่คือจะจืดๆแต่ว่าที่รสชาติกลมกล่อมค่ะรับประกันค่ะคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่
อันไหนอันไหนอยากกินไหน
ขนมจีนน้ำยาไก่
อ่าได้เอาเลย คือข้นมากใช้โหใช้เนื้อไก่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ รสชาติบางที่อาจจะเผ็ดเน้นเผ็ดอย่างที่บอกไปแต่นี้ไม่ไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่เค็มมากจนเกินไปด้วย โอเคเลยครับกลมกลมกล่อมแล้วยิ่งกินกับผักนี่ยิ่ง
ยิ่งใช่
เพิ่มความกรุบกรุบกรอบกรอบแล้วก็น้ำของผักผสมลงไปทำให้ยิ่งกลมกล่อมมากขึ้นด้วยใช่เส้นเส้นนี้ก็ดีเลยนะกำลังดีเลย งั้นเราต่อด้วยอันนั้นเลยดีกว่าแกงเขียวหวานไก่กินกับขนมจีนเหมือนกัน คือรสชาติมันไม่ได้แบบจัดจ้านหรือว่าเค็มหรือออกเผ็ดมากจนเกินไปสามารถที่จะแบบ ซดแทนน้ำแกงได้นะ
นิวชอบน้ำยามากกว่าเพราะว่าชอบเนื้อเป็นเนื้อไง
จริงเหรอ
กินแล้วรู้
อ๋อใช่แต่นั้นข้นข้นมากอันนี้เนื้อไก่ก็นุ่มครับนี่มาถึงเมนูนี้ดีกว่า
อ่ะเหลืออีกสองเมนูค่ะ
ลาบไก่ใช่แล้วลาบไก่นี้ถ้าลองสังเกตดีๆ ไม่ได้ไก่เป็นชิ้นๆคือถ้าสมมติว่าลาบไก่ทั่วไปจะใช้ไก่เป็นชิ้นๆแล้วมาทำลาบแต่ที่นี่ครับจะคล้ายๆกับลาบหมูเลยคืออันนี้คือใช้ไก่สับในการทำนั่นเอง
ทำไมคะ แตกต่างยังไงคะ อ่า ไก่สับ มา กินแล้วเราก็แยกไม่ออกนะว่าเป็นหมูเป็นไก่
ใช่มันคล้ายๆกันเลยนะ
แต่ว่าถ้าเป็นหมูเนี่ยเนื้อมันจะนุ่ม
อืม
แต่เนี่ยเป็นไก่ที่นี่เนื้อก็นุ่มนะ
แล้วก็มันจะมีความ
ก็เลยแยกไม่ออกว่ามันเป็นหมูหรือเป็นไก่คะ
ใช่ ไม่ได้สำคัญเลยเมื่อกี้ยศกินผักเข้าไปด้วย
แตงกวาแตงกวา
คือมันหวานอ่ะคือลองกินคู่กันนะอันนี้มันจะออกเค็มๆเผ็ดๆใช่ป่ะแล้วกินคู่กับแตงกวาความหวานของแตงกวาทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้นด้วย
มาถึงเมนูสุดท้ายค่ะ
ปีกไก่ยัดไส้ความกรอบได้ยินเสียงเลยว่ามันกรุบกรุบกรุบมากข้างนอกมันกรอบอยู่แล้วอย่างที่เห็นแต่ข้างในครับมันจะมีความเปรี้ยวนิดๆเหมือนแบบอาแหนมอ่ะ
ได้ยินเสียง กรอบ อืม
ใช่เขาสอดไส้แหนมแต่ว่าทำมาจากไก่นั่นเองก็จะมีความเปรี้ยวๆกลมกล่อมดีถ้าคนชอบหวานหน่อยก็กินกับน้ำจิ้ม
แต่ ค่ะ
มันก็จะออกหวานนิดๆผสมกับเปรี้ยวๆเต็มยังมีแรงที่จะลุยกับภารกิจต่อไปยัง
หนังท้องตึง กำลังก็พร้อม
<laughs> แหมหนังตาแต่ก็เริ่มหย่อนแล้วนะ
ไม่ไม่มีหยอดระดับนี้แล้ว
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนอยากจะมาลองอาหารแบบแบบนี้แน่นอนว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมนะฮะครัวกรรณิกานั่นเองนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ ลิ้มรสอาหาร
สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะมาเนี่ยต้องมาแต่วันหน่อย เปิด สิบโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
มาประมาณ สิบเอ็ดโมงกำลังดี เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านี้นะคะประมาณบ่ายสองเนี่ย
อ่ะ
อาหารก็หมดแล้ว
ใช่และที่สำคัญเลยนะครับถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยโทรมาสอบถามเขาก่อนดีกว่านะฮะ
ใช่ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
อ่าว่าแบบเขาหมดหรือยังหรือว่าเปิดร้านหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้ว
รับรองว่าคุณมาแล้วจะได้อร่อยอร่อยกับอาหารแบบนี้แน่นอนนะฮะแต่ช่วงนี้ครับไปดู
ค่ะ
Traveling Timeline กันก่อนดีกว่านะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูเราสองคนซิ่งโกคาร์ทกันดีกว่าเออ
ว่า อืมอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
มาต่อกันเลยนะคะกับอีก ห้า สถานที่ที่ประหลาดที่สุดในโลกกับช่วง Traveling Timeline ค่ะ อันดับต่อมานะคะได้แก่เมาท์โรไลมาภูเขาโรไลมาประเทศบราซิล คือหนึ่งในภูเขาที่ประหลาดที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่ามียอดแบนเรียบ ด้านข้างตั้งตรงมีความสูงกว่า สี่ร้อย เมตร เรียกว่าสูงเทียมเมฆจนกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหนัง The Lost World และเป็นฉากหนึ่งในเรื่อง Up ทั้งยังมีอายุกว่า สองพัน ล้านปี จึงพ่วงตำแหน่งหนึ่งในภูเขาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ รอสเวลล์ นิวเม็กซิโก รอสเวลล์นั้นเป็นเมืองที่หลับไหลแห่งนิวเม็กซิโก ก็กลายเป็นที่โจษจันค่ะ นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อมีการเล่าขานกันว่า ยู เอฟ โอ เกิดอุบัติเหตุร่วงลงสู่พื้นดินในย่านนี้ แม้รัฐบาลจะยืนยันว่าแท้จริงแล้วเป็นเพียงการทดลองการขับเคลื่อนของบอลลูน แต่ลอสเวลก็ได้กลายเป็นเมืองสัญลักษณ์ของมนุษย์ต่างดาวไปซะแล้วล่ะค่ะ North Pole หรือขั้วโลกเหนือ ถือว่าเป็นสถานที่สุดประหลาดที่โดดเด่นที่สุด ก็คือปรากฏการณ์ Aurora Borealis หนึ่งในทัศนียภาพแห่งแสงสีที่สวยมหัศจรรย์ ราวกับภาพในจินตนาการค่ะ แต่ว่าสามารถสัมผัสได้ในชีวิตจริง ซึ่งในซีกโลกใต้นั้นก็มีความงามของแสงสีแบบนี้เหมือนกัน เรียกว่า Aurora Australis ทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกิดจากการเปลี่ยนเป็นอีออนของไนโตรเจนและออกซิเจนในชั้นบรรยากาศ ซึ่งให้ความสวยงามแบบไม่ต้องพึ่ง สาม ดี เลยล่ะค่ะ Bermuda Triangle หรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ที่สุดแห่งตำนานสถานที่ลึกลับ ซึ่งอ้างกันว่าเครื่องบินและเรือจำนวนหนึ่งหายสาบสูญไปโดยไม่ทราบสาเหตุในบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ระหว่างไมอามี่ เปอร์โตริโก และเกาะเบอร์มิวดา กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่คึกคักที่สุดในโลกค่ะ และสถานที่สุดท้ายก็คือคาวายอิ ฮาวายค่ะ เกาะคาวายอิแห่งฮาวาย หนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลก เปรียบได้กับสวนเอเดนในตำนาน งดงามด้วยผาขอบมีด ช่องแคบตามเขา และทิวทัศน์สุดตื่นตา เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของหมู่เกาะฮาวายค่ะ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำรายได้มากที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ที่ประหลาดที่สุดในโลก น่าสนใจทุกที่เลยนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสก็อย่าพลาดนะคะ
Easy and breezy, with peace in my mind, with peace in my heart, with peace in my soul. Wherever I'm going, I'm already home. I'm living in the moment.